ก็โยโร่ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมท่านที่ผมเฟื่องครับจากช่องโนมาซาซีเฮดนะครับ อยู่กับเกมเกมมันว่าอะไรวะ เกม GeometryDash อ่านถูกปะวะเกม GeometryDash ถ้าอ่านไม่ถูกขอไปด้วยนะครับเอ้ยถ้าอยากจะอ่านได้ถูกก็ insert ครับ อ่านว่าอะไรครับGoogle เขาอ่านว่าอะไรครับ
GeometryDash.
อ่ะฮะอะไรนะครับ
GeometryDash.
อ๋อโอเคครับตามมันนะครับผมไม่รู้นะว่าอ่านว่าอะไรไปดูในคลิปเอาแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูตัดต่อนะครับผมแอบไปเล่นนอกรอบมา2ด่านละผ่าน101อ๋อเชี่ยโคตรโคตรตึงอะไอ้ด่าน3อะไม่รู้เป็นไรเว้ย96อะผมเล่นในรอบแม่งไม่โดนอะเล่นในรอบไม่โดนนะครับ แต่เล่นนอกรอบแม่ง
ทุกคนครับ
โคตรโหดนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะ
ระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ย
เอาไปกันเลยนะครับ
มันบ้า
ถ้าเพลงในคลิปมันไม่ออกนะครับ
อย่า ไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้าไอเนี่ย
ถ้าเพลงในเกมมันไม่ได้ยินก็แปลว่า
ทุกคนระวังนะครับ
มันโดนตัดออกนะครับ น่าจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์แหละผมไม่อยากให้มันโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ โดนแค่ intro พอนะอย่าโดนเกมด้วยไม่งั้นมันหนักนะฮะ นั่นแหละนะฮะไม่อยากให้มันโดนเยอะนั่นเองนะครับหวังว่าเขาเข้าใจกันเนอะ กระโดดไปเลยปุ๊บ นะฮะ ถ้าผมถึงช่องนี้ถึง 1,000 ซับนะครับเดี๋ยวผมน่าจะต้องซื้อคอมใหม่มาอัดละมั้ง โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วครับท่านผู้ชมเกือบแล้วช่วงนี้ผมขออภัยนะที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับที่ผมหายไปสัปดาห์นึงเพราะว่า <laughs> ผมไปต่างจังหวัดนั่นเองนะครับเมื่อกี้กระโดดเลยอ่ะขออภัยด้วยนะครับ นี่ผมไปต่างจังหวัดมาครับไปเชียงใหม่3วันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านนะขออภัยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมหรืออะไรท่านผู้ชมดูนั่นเองก็ขออภัยด้วยนะครับ ในช่วงนี้ก็ติดรูบิกแล้วก็ ติดงานไม่ได้ทำงานแบบว่าอะไรเงี้ยนะผม ตั้งใจเรียนแหละเพราะว่าจะได้ให้เกรดเยอะแล้วเข้าม.4 จะได้เข้าสายอาชีพนั่นเอง นะฮะผมไม่อยากเรียนสายสามัญอะ ทำไมตอนผมแบบเล่นนอกรอบโหดจังวะทำไมในคลิปมันกากขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยมันเกินไปเปล่า ใจเย็นนะใจเย็น คือผมนะครับ อันนี้ผมขอพูดก่อนเด็กหลายคน มีผมขอถามคนดูในช่องผมหน่อย ใครแบบว่าดูสายใครอยากไปเรียนสายอาชีพอะก็คอมเมนต์นะสายอาชีพส่วนใครไปเรียนสายสามัญก็สายสามัญอยากรู้อะเด็กหลายคนอยากเรียนสายสามัญหรือสายอาชีพกันนะแต่ผมอยากเรียนสายอาชีพเพราะว่า มันได้ปฏิบัติมากกว่านะแล้วกลับมานอกเราไปนอกเรื่องแล้วแล้วกลับมาในเรื่องเกมเราดีกว่านะฮะแล้วก็ช่องของเรานะครับคือผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะครับ บ่อยแล้วนะเพราะว่า งานมันเยอะนะครับ เยอะแล้วนะครับมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็ตั้งใจเรียนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจกันนะผมอาจจะไม่ได้มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูบ่อยๆนะครับแต่อาจจะ ผมก็จะพยายามมาทำให้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกดไลค์เลยนะกดไลค์เป็นกำลังใจเลยเดี๋ยวผมมาทำให้นะ อย่างนี้ต้องกดไลค์แล้วป่ะ นะครับแล้วก็นะครับ อุ้ยตายที่เดิม โอ้โหแล้วมือเป็นไรเนี่ยชอบคลิกเองนะโอ้โหจบเลยอ่ะจบเลย แล้วผมเนี่ย อาจจะต้องเขียนตารางอัดคลิปไปแล้วนะอาจจะอัดช่วง เสาร์อาทิตย์ ถ้าว่างนะหรือไม่ก็อัดตอนทำการบ้านเสร็จอะไรอย่างนี้นะครับเราก็มาอัด แล้วก็หาเวลาว่างมาตัดโอ้แล้วกดทำไมเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลยอ่ะ อาจจะหาเวลาว่าง มาตัดให้นะฮะแล้วก็มาลงให้คนดู นะฮะ ก็ ถ้าผม มีอะไร แบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะมาบอกนะเขียน อาจจะมาโพสในเฟซ ไม่ใช่เฟซใน YouTube ให้ดูนะครับ มาบอกท่านผู้ชมนะครับจะได้แบบว่ารู้ผมแบบตั้งตารางอัดคลิปใหม่ยังไงบ้างอะไรยังไง ถ้าผมคิดว่าตารางผมอาจจะไม่ตายตัวแต่ว่า ผมก็ควรจะเริ่มอ่านหนังสือแล้วเพราะว่ามันใกล้สอบกลางภาคแล้วมันยังไม่ใช่ปลายภาคนะแต่กลางภาคนะ เพราะว่า ผมคิดว่ากลางภาคเนี่ยมันได้คะแนนเยอะก็ดีมันก็ไปช่วยปลายภาคนะ ตามมาแล้วครับ นะท่านผู้ชมผมเอาว่าคงเข้าใจเนาะ ผมว่าอย่าเอาดีด้านการเรียนบ้างนะครับ ผมยังรักการเรียนอยู่เพราะว่า ไม่ว่าจะทำ YouTube ยังไงก็ตามนะครับ มันก็มีกราฟขึ้นกราฟลงเพราะฉะนั้นก็ต้องมานั่งอ้อย <laughs> ตายที่เดิมผมก็ต้องมานั่ง อันนั้นอ่ะมันก็ต้องมานั่งเรียนแล้วก็มานั่งทำคลิปแล้วก็ นะมันก็ตัดคลิปด้วยเวลามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะบางวันแม่งทำการบ้านเสร็จที่4 ทุ่มอะไรเงี้ยผมต้องนอน3 ทุ่มใช่ไหมก็ทำ4 ทุ่มเสร็จปุ๊บก็คือนอนเลยอะไรเงี้ย ผมเข้าใจกันเนาะผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยช่วงเนี้ยขออภัยด้วยนะครับ นะ แล้วเกม GeometryDash เนี่ยผมบอกเลยผมเล่นเกือบทุกวันอะทำงานบ้านเสร็จปุ๊บผมก็มาเล่นนะแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยนะผมบอกเลยไม่ได้บ่อยนะครับไม่ได้บ่อยมากขนาดนั้นแต่ว่า2-3 ตาบางไอ้ที่ได้100เนี่ยก็คือเล่นทุกวันนี่แหละ โอ้โห ตาที่7แล้วนะเฮ้ย นี่เล่นตั้งนานแล้วตั้งตาที่7เหรอ โอ้เชิด ทำไมผม newbie ขนาดนี้ เศร้าจัง เศร้าจังเลยครับเว้ย อุ๊ยอุ๊ย เมื่อกี้มีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับ ผมไม่รู้ในคลิปจะกระตุกหรือเปล่านะ เพราะว่าผมอัดประมาณ 30 frame rate นะครับ เพราะว่าถ้าอัดเยอะเนี่ยมันจะกระตุกนะคอมผมไม่ได้แรงนะ แต่ผมต้องมาอัดแบบว่าภาพแบบว่า 720p อ่ะ แต่จอผมมันแค่ 480p นะ หมายความว่าผมมาอัดแม่งแบบสูงกว่าจออีกอะ การ์ดจอแม่งมันการ์ดจอคือโคตรคือแบบโคตรกากอะ GT อะมาอัดให้คนดูนะผมอุตส่าห์มาอัดคลิปให้คนดูแล้วเพราะฉะนั้นกดไลค์เลยกดไลค์เลยนะฮะคอมสเปคแม่งแบบโคตรกากอะเรียกมาอัดให้คนดูอะ เดี๋ยวรอผมแบบไป เรียนสายอาชีพก่อนเดี๋ยวผม <laughs> ซื้อคอมใหม่เดี๋ยวมาอัดคลิปให้คนดูนะครับ โอ้ยตายที่เดิมโอ้โห ตายที่เดิมอะเศร้าเลยอะ ตายที่เดิมแย่งลองเล่นด่านนี้ดีกว่า Day out เหรอ ระดับความยาก Day out Day out แปลว่าอะไรเดือนออกเหรอ เพราะว่า out แปลว่าออก ไม่ใช่วันออกคืออะไรวะวันออก แปลถูกปะวะ Insert Google ดิ ผมไม่ได้เก่งอังกฤษมากนะครับก็ขออภัยด้วยนะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหอุตส่าห์ขึ้นไปได้แล้วโอ้โหจบเลยจบเลย ผมว่านะไอ้กราฟิกเกม GeometryDash เนี่ยมัน ในคอมมันสวยกว่าในมือถือนะเพราะว่า เห็นแสงมันสว่างกว่านะไม่รู้เป็นเพราะจอคอมผมด้วยหรือเปล่านะฮะ จอคอมผมแม่งปรับสีสดได้ด้วยนะผมก็เลยไม่รู้ว่ามัน โอ้โห เช็ด ทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมมันไม่ผ่านนะ เดี๋ยวอะไร Battle After Base เหรอ After Base ลองดูก่อน เอาจริงอยากเอาเพลงออกมากเลยนะ เนี่ย พอลิขสิทธิ์ <laughs> ผมเปิดปุ๊บรีบปิดเลยลิขสิทธิ์แรงนะครับเกมนี้มันแต่ว่ายุคนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เขาบอกว่า ใครที่ทำ YouTube เนี่ยมันไม่โดนแล้วนะแต่ว่ามันแค่โดนข้อหาเฉยๆนะ ตามมันแหละมันไม่ค่อยโดนแล้วช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นขอบคุณ YouTube ที่ปรับนะแต่ว่าผมก็ยังระแวงอยู่ ปาบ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  จบเลยจบเลยอ่ะโอ้จบแล้ว จบเลยอ่ะกดใหม่กดใหม่ถ้าตายนี้ดิแบบผมเปลี่ยนด่านใหม่เลย เอาจริงนะเกมนี้ยิ่งเล่นยิ่งยากอะเนี่ย โอ้ ไป <laughs> ไป can't let's go cat let's go เหรอ พี่ ทำไมด่านนี้มาเล่นง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อะ โอ้ ไม่ผมว่าไม่ค่อยผมว่ามันก็ง่ายแหละแต่ว่าผมแบบ ผมพลาดเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะลองใหม่นะ อุ้ยอุ้ยโอ้ย อ๋อถ้าไม่ตรงนิดเดียวมันก็คือตายเลยเหรอเดี๋ยวนะ คือเราต้องกดตรงจังหวะด้วยเหรอโอ้โหถ้าไม่ตรงก็เป็นแบบเมื่อกี้นะฮะ ปาบอ๋อถ้ามันใกล้ไปก็ตายนะครับ เรียบร้อยครับเราอุ้ย17กดไม่ทัน jumper นะครับ ผมเคยเห็น ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งอ่ะเขาเล่นอยู่อ่ะแล้วเขาเล่นด่านยากๆแล้วเข้ามาเล่นด่านง่ายๆแม่งเล่นโคตรโหดอ่ะผมจะลองดูดิ ไปลองอันนี้แอบมาเล่นแล้ว อะไรอ่ะทีม Machine อ่านถูกปะวะ อ่ะอ๋อมันกลับด้านเหรอ เราลองกลับไปเล่นด่านเดิมเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดเพลงหน่อย แค่นี้พอ <laughs> แค่นี้พอ นะฮะ เพราะว่าตอนผมไม่ได้อัดคลิปผมไม่เปิดเพลงเล่นตลอดนะ เพลงมันเพราะดีอะไรเงี้ย นะฮะโอ้โหแบบ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะรอบนี้จะผ่านไหม เดี๋ยวขอหยุดพูดกันเอาจริงละ ปาบปาบ ปาบขออภัยนะถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ ไป เฮ้ยอีเชียเกือบละ เฮ้ยเกือบละ ปาบปาบ
It's only game. Why you have to be mad?
Is your birthday October, November, or December?
ไป ไปไป ไปไป จังหวะนี้นะเราจะจบแล้วนะ จังหวะนี้นะครับเราจัด จบแล้ว เรียบร้อย นะครับ จังหวะนี้นะครับเราเล่นได้โคตรจริงจังนะจังหวะนี้นะเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยแป๊บนึงนะขออนุญาตนะ ผมกลับมากันแล้วนะครับวันนี้ผมก็ เมื่อกี้ไปดู YouTube มาแล้วก็คนในบ้านเสียงดังนิดหน่อยครับขออภัยด้วยนะเรามาเล่นด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไป ถ้าไม่ผ่านก็น่าจะจบคลิปแล้วแหละไม่ยังไม่จบหรอกอาจจะเล่นก่อน ปั๊บ มารอบนี้ตั้งสติสุดขั้วแล้วมา เมื่อกี้แบบพอตั้งสติแล้วแม่งเล่นได้วะ จัดไป โอ้ยคนในบ้านกูก็ดังอย่างเลย อาจจะไม่ค่อยพูดนะพอดี คนในบ้านผมเป็นอะไรกันไม่รู้วันนี้ทะเลาะกันตอนผมอัดคลิปเนี่ยไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมเนี่ย นะครับขออภัยด้วยนะ โอ้ย โอ้ยเกือบตายละเมื่อกี้ อะ มือเป็นอะไรอ่ะโอ้ สติกูไปหมดละ อ่ะตาท้ายละเดี๋ยวเราจบคลิปกันเลยดีกว่า ตาท้ายละ โอ้ กลับมากันแล้วครับ จะจบคลิปก็ไม่ได้จบคลิปนะฮะงั้นเราเล่นตาท้ายนี่จริงๆแล้วตาท้ายจริงแล้ว ทะเลาะกันอยู่นั่นเองนะฮะผมก็ไม่รู้นะครับเวลาอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องมาทะเลาะกันตอนอัดคลิปเป็นอย่างนี้ก็จำอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะ โอ้ หวังว่าคงไม่ทะเลาะกันอีกนะถ้าทะเลาะอีกก็ปิดเสียงไมค์นะเดี๋ยวผมคงจบคลิปจริงๆละ นะไปไปไปจังหวะนี้ไป นี่นี่นี่ลงได้แล้วลงได้แล้ว โหไอ้ด่านนี้ผมโคตรเกลียดเลย อุ้ย ผมเกลียดด่านกลับหัว โอ้ย45ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย